ทรัพย์ ขุมทรัพย์เทพไทยเทวาเทวดาที่รักษาทรัพย์ของมนุษย์อยู่ที่นี่ ขอพระแม่ธรณีจงเปิด ให้เทพไทยเทวาเทวดาขึ้นมา อำนวยอวยพรอวยชัย ให้กับลูกกับหลานผู้ที่มาขอ ขอพระแม่ธรณีรับแล้ว พระแม่ธรณี จงให้เทพไทยเทวาเทวดาผู้มีสมบัติ นำสมบัติขึ้นมาแจกลูกแจกหลาน โชคลาภขึ้นมาแจกลูกแจกหลาน พุทธลาโภนะโมพุทธายะ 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 มาใส่เนาะนางลำคนนี้อ่อนสอยถือใจแห้ง อืมลำงามลูกลำงามงาม ให้ได้บารมีหลายๆเด้อ ลูกเอ้ยบ่ต้องไปทางนั้นทางรางวัลมันสิบ่ค่อยเอา รางวัลมันสิใหม่ใหม่ ทางเด้อ เออนั่น เอา ฟ้อนงามๆมื้อนี้ให้ ยอดนักสาวข้าวแม่เด้อให้มันไหลเป็นที่หนึ่งเด้อ ให้ปังๆเด้อเป็นอันดับหนึ่งเด้อแม่ธรณีเอ้ย เออคุณบอลมันเตะเบิดมือดอก อ่าคุณบอลลงก็เอายอดวิวของเพลงใหม่ล่าสุดบอสโจเด้อบัดนี้เด้อ ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก เพิ่นว่าได้อยู่มื้อนี้บรรยากาศดีดี ตอนนี้ นางรำก็กำลังเกิดพระแม่ธรณี สวยตบมือ หมดยังลูกหมดยัง จบหรือยัง เหลืออีก เหลืออีกไหม หนูก็ไปหยิบหยิบอันนั้นคนละกำหยิบดอกไม้โปรยคนละกำแล้วก็ไหว้อาบอสโจแถมบอสโจแจกทิปก่อน เอ่อแจกทิป แล้วก็ไปหยิบอันหยิบดอกไม้ลูกแล้วก็โปรยขึ้นให้แม่ธรณีรอบๆเลยนะ รอบประรำพิธีบวงสรวงเอาคนละกำพอไม่ต้องเอาเยอะเออ อ้อมไปอ้อมไปอ้อมอ้อมอ้อมเลยเออนั่นแหละ เออเอาหลายสิเพราะงั้นคนอื่นเออเอาหน่อยถ้าปีนี้ลูกเออจะจะออกไปทำกันเออไปทำกันมันที่นั่น ว่านั่นเหรียญมาแล้วเอาไปว่า เออ เหรียญสิบตัว หยิบเอาโลดบอกเรื่องเงินในสุภาพเนี่ยมันว่ายีดอกบาทนึงไปเก็บแต่เป็นว่าได้สิบบาท งวดที่มาเนี่ยศูนย์หนึ่งห้าเท่า เออ อ่ะต่อไปหมดแล้วบัดที่นี่ก็ได้ทำพิธี ตอนนี้เหลือทีมงานลูกหลานด้วย ขอ ขอให้ลูกหลานไปจุดธูปก่อนแล้วก็ต่อจากนี้ไปเอาลูกหลานทุกคน ไปขึ้นไปจุดธูปไปหยิบธูปคนละคนละเจ็ดดอกลูกไป
นี่ครับพี่น้องรำบวงสรวง
ท่านบริษัท
เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนเปิดฤดูกาลครับ
ไปจุดธูปเลยผู้หญิงผู้ชายไปจุดธูปคนละเจ็ดดอก
เจริญรุ่งเรือง
แล้วก็ไหว้เลยไหว้แล้วก็ไปปักอธิษฐานไหว้ครับ
ความสุขความเจริญเดินทางไปไสมาไสตลอดปลอดภัยเดินทางไปทำการแสดงให้ตลอดปลอดภัยคลาดแคล้วจากภยันอันตรายทุกอย่างครับพี่น้อง
เอาน้ำไปเอาน้ำไปมอด สมาชิกมาจุดธูปไหว้คนละเจ็ดดอกต่อไปยาวๆเลยมา เออมาเลยมาเลย เก้าดอกนะ ไหว้กันนะไหว้แล้วจุดธูปเก้าดอก เออ จุดธูปเก้า เอาเอาธูปมาธูปอยู่ที่ไหนหมดธูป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  เออไปกำมาไปกำมาไปกำมาให้ เออ คนละเก้าดอกตอนนี้ หลังจากลูกหลานจุดธูปคารวะหมดทุกคนแล้วอธิษฐานจิตทุกคนแล้วเราก็จะ เราก็จะทำพิธี
มื้อนี้คุณอมจมบ่มีคนแต่งตัวขึ้นเล่าแล้ว เราจมอยู่ว่าสิมีคนแต่งตัวขึ้นเล่า เขาสอบแล้วก็แต่งสีได้กว่า สบาย ขึ้นร้องเพลงมาแต่เนื้อกว่ากระเจียวพาข้า
จุดบนเลยเด้อ มาแล้วเพิ่นว่าบ่ได้จุดธูปบ่ได้ไหว้บ่แม่นเฮาไหว้ครูเฮาก็ไหว้เบิด บวงสรวงเฮาก็ไหว้เบิด เออมา นี่แหละอาจารย์นักดนตรีปังๆเลยล่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
พี่น้อง จุดธูปแล้วอธิษฐานนะครับ อธิษฐานแล้วไปหาปักนะครับไปปักตรงดินตรงไหนก็ได้ ระวังธูปใหม่กันนะ อธิษฐานจุดเลยนะครับจุดแล้วอธิษฐานให้ไปปักข้างๆโน้นนะครับตรงที่มีดินนะครับตรงไหนก็ได้ เออตรงในบริเวณนี้แหละครับ
อาจารย์มืดจะไหน จะได้ไปเดินใช้
ระวังธูปใหม่กันนะ
ม่วนว่าอาจารย์มืด อาจารย์มืด ม่วนว่าซั่นเนาะ
โอ้ม่วนครับเมื่อยครับผมก็ตื่น
อืมกำลังมาแล้ว เจ้าก็อยากไปแช็คบ่มา อาจารย์สิงโตครับ
อ๋อก็ไม่ทุกอัน
นี่ครับสู้รถขึ้นมันบ่ขึ้นไทยจักเที่ย
รถมาดึง
แม่นอยู่ดอก
เอารถมาลากเอารถไถดิ
เจ้าบอกก็ดูว่ามันสิลาก
บ่แล้วเขาลงมันจมข้าวโพดจม
เจ้ากระเป๋าเนาะ
โอ้ยบ่บอกมึงยกมึงยก
ถอยหลังมันแห้งมันแห้งก็เดินหน้าถอยหลังลาก
ไรถอย
ลากถอยหลัง ของผู้ใดครับเนี่ย เมื่อคืนมั้เนี่ย ผู้ใดเลย น้ำบ่ได้อาบสิมาไกลเด้อ
มันก็บ่ได้อาบคือกัน นั่นล่ะบ่กูดีกว่า
เสียงยังใส่เสียพื้นเก่าอยู่
นี่ครับพี่น้อง พิธีบวงสรวงรำบวงสรวงเพื่อเป็นสิริมงคลต่อคณะต่อทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง
คนไหนจุดแล้วไปหาที่ปักเลยนะครับข้างล่างที่เดิม
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญสุขสุขคนเด้
อธิษฐานกับเล็กๆดีๆเด้อ
อสวัสดีครับ
ให้ไปปัก